แม้จะปิดกล้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่บอกเลยว่าความฟินยังไม่จบง่ายๆค่ะสำหรับละครดราม่าครบรสเรื่องตามหารักที่เธอลืม ของพระเอกนางเอกเคมีใหม่อย่างหนุ่มแจมรชตะแล้วก็สาวเบสคำสิงห์ค่ะ ที่แฟนๆนะคะต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเคมีคู่นี้ชวนให้เผลอยิ้มตามจริงๆค่ะคุณผู้ชมสำหรับกองละครเรื่องนี้นะคะ เลือกไปปิดกล้องกันถึงทะเล บรรยากาศเนี่ยบอกเลยว่าหวานฉ่ำตั้งแต่โลเคชั่นยันโมเมนต์ของนักแสดงจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะทำเอาแฟนคลับหลายคนนะคะ เสียดายไม่น้อยที่การถ่ายทำเนี่ยเดินทางมาถึงบทสรุปแล้วค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดค่ะพระเอกหนุ่มอย่างหนุ่มแจมรชตาเนี่ยก็ได้ออกมาเสิร์ฟโมเมนต์ความหล่อแบบไม่พัก ด้วยการโพสต์ภาพบรรยากาศริมทะเล บอกเลยว่าแต่ละช็อตเนี่ยหล่อมากหล่อแบบ mood ดีสุดๆค่ะคุณผู้ชมค่ะยิ่งเลื่อนผ่านดูไปเรื่อยๆเนี่ยก็ยิ่งเจอแต่ความเท่ความคมของพระเอกคนนี้ แต่ไฮไลท์จริงๆที่ทำเอาแฟนคลับถึงกับกรี๊ดกันสนั่นโซเชียลนะคะ อยู่ที่ภาพสุดท้ายค่ะคุณผู้ชม ก็เพราะว่าเป็นภาพเซลฟี่คู่กับสาวเบสคำสิงห์นั่นเองค่ะ งานนี้นะคะทำเอาหลายคนเนี่ยเห็นแล้วถึงกับยิ้มแก้มแตก เพราะเป็นโมเมนต์ที่ดูธรรมชาติอบอุ่น แล้วก็ชวนใจฟูแบบสุดๆค่ะ ซึ่งทางด้านแฟนคลับนะคะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ประมาณว่า รูปแรกหล่อเท่ ส่วนรูปสุดท้ายน่ารักมาก แล้วก็ได้บอกอีกนะคะว่าคนก็หล่อวิวก็สวย อยากไปทะเลเลย มีตหน้าจัดริมทะเลก็ได้นะแจม แล้วก็มีคอมเมนต์ต่ออีกนะคะว่ารูปสุดท้ายใครว่าพี่น้อง feel แฟนชัดๆ พร้อมบอกอีกค่ะว่ารูปแรกโคตรจะเท่ สุดท้ายโคตรน่ารัก 100 ไม่หักจัดมาอีก คอมเมนต์นี้นะคะบอกว่าถ้าแจมมีความสุขพวกเราก็มีความสุข หล่อมากรูปสุดท้ายน่ารักมาก หลายคนค่ะหลายๆเม้นเข้ามาคอมเมนต์แซวรูปสุดท้ายจริงๆ คอมเมนต์นี้นะคะบอกว่าหนูมาดูเพื่อรูปสุดท้ายจริงๆว้ายรูปสุดท้ายน่ารักมาก หล่อน่ารักภาคินขวัญเนตร พร้อมบอกอีกนะคะว่ารูปสุดท้ายยิ่งอยู่ด้วยกันหน้าตายิ่งเหมือนกัน พร้อมบอกอีกค่ะว่าชงทำไมเจ้าตัวเขาลงเองจบฟินชอบมาก เอาไปลงทีทีด้วยเลยครับ พร้อมบอกนะคะว่าแจมน่ารักละครเรื่องนี้พี่แจมมีน้องเบสเป็นน้องสาวที่จริงใจมาเพิ่มอีกหนึ่งคน หลายๆคนนะคะเข้ามาบอกว่าหล่อมากค่ะ รูปสุดท้ายน่ารักมากๆ หล่อมากค่ะ รูปสุดท้ายหวานมาก ภาพสุดท้ายหวานมากค่ะ หล่อมากรูปสุดท้ายน่ารักมาก คอมเมนต์นะคะยังแซวกันไม่จบค่ะคุณผู้ชมค่ะ พร้อมบอกอีกค่ะว่าว้าวว้าวว้าวรูปสุดท้ายอ่ะอยากให้ลงบ่อยๆนะคะ ชอบชอบทะเลหวานมากค่ะ พร้อมคอมเมนต์บอกอีกนะคะว่าคุณภาคินกับขวัญเนตรน่ารักที่สุด หล่อมากรูปสุดท้ายน่ารักจัง แล้วก็ได้บอกนะคะว่ารูปสุดท้ายฟิน ก่อนหน้านี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะในงานปิดกล้องเนี่ยหนุ่มแจมรชตะ ก็ได้พูดถึงสาวเบสคำสิงห์ด้วยน้ำเสียงจริงใจว่า น้องเป็นนักแสดงที่ผมทำงานด้วยแล้วสบายใจ ผมไม่รู้หรอกว่าผมเคยโดนต่างๆ นานามา ผมไม่ไว้ใจใครง่ายๆ เบสเป็นคนที่ไว้ใจที่สุดแล้วที่เราสบายใจที่คุยด้วย แมนที่จะคุยกับผม น้องมี energy เยอะ แต่ก็ช่วย support พี่ด้วย ผมถือว่าน้องดังมาก ผมอาจจะดังในสังคมวายแต่สังคม mass ไปทั่วประเทศเขาดังมาก ผมถือว่าผมเกาะน้องเขาดังได้ไหม ขอบคุณครับ จากนั้นเนี่ยหนุ่มแจมก็ได้เข้าไปกอดสาวเบสด้วยความเอ็นดูค่ะท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นของงานปิดกล้อง คำพูดและโมเมนต์เหล่านี้นะคะทำให้แฟนๆ หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แม้จะเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกของแจมเบส แต่เคมีของทั้งคู่เนี่ยเข้ากันได้อย่างลงตัวค่ะ ไม่ใช่แค่ในจอเท่านั้นนะคะ แต่นอกจอเนี่ยก็ดูสบายใจแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็เต็มไปด้วยพลังบวกจริงๆ ค่ะ